เรื่องหลอนแห่งเมืองTimeHill ซีซั่น สอง ตอน ห้า จุดจบของสิ่งของต้องสาป ความจริงถูกเปิดเผย สมุดปกดำที่ลิโอราพบในห้องใต้ดินคือของโอเฟเลียควิน ผู้ใดเขียนอะไรลงไปทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้น แต่จะทวีความรุนแรงยิ่งกว่า ข้อความคับแค้นใจที่ลิโอราเขียนไว้จึงกลายเป็นคำสาปย้อนทำลายตระกูลควินเอง แสงกุญแจชี้นำไปที่กล่องปริศนาใบหนึ่ง เซรีนรีบดึงกล่องลงมาจากตู้ ทันใดนั้นวิญญาณลอร์ดมอร์ติเมอร์และโอฟิเลียควินเจ้าของคฤหาสน์ปรากฏตัวขึ้น มาคัดคว้ามือเธอและพากันวิ่งหนีขึ้นมาจากห้องใต้ดิน แต่มาคัดถูกวิญญาณลอร์ดมอร์ติเมอร์รั้งไว้ แสงสว่างวาบจากสร้อยกุญแจ ดึงเซรีนเข้าไปในบ่อน้ำ วิญญาณธาตุบริเวณสุสานแถวบ่อน้ำนั้น รวมกันสกัดกั้นวิญญาณลอร์ดมอร์ติเมอร์ไว้ให้ เซรีนโผล่ไปยังร้านขายของเก่า และนำสมุดสองเล่มส่งให้โซเฟีย ทั้งคู่ใช้กุญแจนำทางไปที่โบสถ์ร้างศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำพิธี การล้างคำสาปคือการเขียนพร้อมกล่าวคำอวยพรลงในสมุดปกดำแห่งแสง พรและความศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์จะลบล้างคำสาปชั่วร้ายของสมุดปกดำแห่งความมืดนั้นไปเอง ลิโอราปรากฏขึ้นเพื่อห้ามโซเฟียน้องสาวเธอ เพราะอยากให้ตระกูลควินได้ชดใช้กรรม โซเฟียบอกไปว่าคำสาปนี้ไม่ได้ทำลายแค่ตระกูลควิน แต่ทำร้ายชาวเมืองTimeHillไปด้วย เธอสวดต่อไปจนจบทันใดนั้นแสงสว่างแผ่ทั่วโบสถ์ สมุดทั้งสองเล่มมอดไม่คำสาปถูกทำลาย ท่ามกลางงานประจำปีก่อนเข้าสู่คืนวันฮาโลวีนของเมืองTimeHill นาฬิกาตีบอกเที่ยงคืนพอดี เด็กๆและผู้คนที่หายไปเพราะคำสาปกลับคืนมา อาคัดกลับมาที่ร้านขายของเก่า ทาสและสาวใช้ได้ลอยสู่สวรรค์ ลิโอราเข้าใจและกล่าวขอบคุณโซเฟียผู้เป็นน้องสาวก่อนร่างจางหายไป โซเฟียยื่นสมุดปกดำที่เซรีนลืมไว้ร้านขายของเก่า และให้เซรีนกับมาคัดรีบขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่ชานชาลา สิบสาม ให้ทันก่อนหมดคืนวันฮาโลวีน ที่นั่นเซรีนพบเอลีน่ายายของเธอในวัยเรียน เอลีน่าแปลกใจว่าชื่อหน้าปกหนังสือของเซรีนเหมือนชื่อเรื่องที่เธอกำลังเขียนนิยายอยู่ ทั้งคู่ร่ำลากันก่อนเซรีนกับมาคัตจะขึ้นรถไฟที่แล่นออกและหายวับไปในอุโมงค์ รถไฟพิเศษจากชานชาลา สิบสาม นำเซรีนและมาคัตกลับสู่ปัจจุบัน ทว่าก่อนกลับบ้านทั้งคู่กลับปรากฏตัวขึ้นกลางพิพิธภัณฑ์ วันถัดมาเซรีนกลับถึงบ้าน เธอตกใจมากที่เห็นยายของเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ที่โซฟา เซรีนเดินไปกอดยายด้วยความดีใจ และแท้จริงแล้วยายของเธอหรือเอลิน่าเป็นนักเขียนนวนิยาย และนี่คือหนังสือเล่มแรกที่เขียนจากประสบการณ์จริง เซรีนเหลือบไปเห็นกรอบรูปครอบครัวพ่อแม่และยายที่อุ้มเธอในวัยเด็กกับภาพปริศนา อันไร้ที่มา